ครับสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย นะครับอ่ะวันนี้อาจารย์มาให้แนวทาง ฮานอยแล้วก็ลาวนะครับเนาะเมื่อวาน หลุดอีกแล้วเดี๋ยวแก้มือให้ครับหลุดไม่เกินสามวันอาจารย์มั่นใจเลย อ่ะ ฮานอยวันนี้เด่นศูนย์ฟันศูนย์รูดศูนย์วิ่งศูนย์ครับอาจารย์ขับรถพอดีมาธุระ อ่ะตัวแรกเลยศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ฟังอีกครั้งศูนย์ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์เอ้ยแล้วก็ห้าสอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์แปดสามตัวมีศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่นะครับศูนย์ห้าสองศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ห้าแล้วก็สี่ เม็ดเดียวศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้าศูนย์นะครับรัฐบาลฮานอยศูนย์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  อ่ะลาว ลาวมองมาเห็น ลาวเด่นแปดฟันแปดรูดแปดวิ่งแปด แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด สี่ แปด สอง เอ่ออยู่ใส่ระบาดดิ แปดสาม ฟังอีกครั้งแปด ศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปดสี่แปด สองแล้วก็แปดสามสามตัวมีแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์หก แปด ศูนย์ สี่นะครับแปดศูนย์ห้าแปดศูนย์หกแปดศูนย์สี่อย่าลืมตัดเล่นเม็ดเดียวแปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ศูนย์ แปดนะครับ เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ห้างบ่ายวันนี้แตกสามตัวใครบูชาวัตถุมงคลได้เข้าห้อง วี ไอ พี นะครับสวัสดีนะครับทุกคนฝากแชร์ด้วย